อาตัก ธุรกิจอาอบนวด
เฮ้ย ซาวน่าหรือเปล่าวะ
ธุรกิจอาอบนวดที่เองดูแลอยู่ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ววะ
ไม่ค่อยดีว่ะเด็กไม่ค่อยพอ
ไม่เคยพอถึงลูกค้า
ไม่ค่อยพอมาถึงกู
อาจารย์ แล้วธุรกิจกัญชาของเองไปถึงไหนแล้ววะ
ไม่ดี
ขายไม่ดี
ปากมึงไม่ดี
ทำไมอ่ะ
กูไม่ได้ดูด
กูก็เหมือนกันกูก็ไม่ได้เที่ยว
อ่ะเอาโทรศัพท์กูมีคลิป ให้กูเปิดคลิปไหม
ไอ้อะอันนี้ไม่ช่วยนะ
แต่ฉันอยากให้พวกเองแสดงความยินดีกับข้าธุรกิจสังฆทานของข้ามันไปได้สวยเว้ย
เดี๋ยว ผมเปิดอาบอบนวด
ใช
ไอ้นี่
่
กัญชา
ขายกัญชาของพี่
ธุรกิจสังฆทาน
มึงดูดีมากเลยนะลูกพี่
ทำไมอ่ะ
มึงไม่ใช่คนดีอ่ะ
เอางี้เอ็งทำเป็นเข้มอ่ะ ไอ้เนี่ยหยิบอะไรอ่ะ
ไหนใครทำเป็นเข้มคะ
อ้าวกระบวนการ
วันไหนสักวันกูจะเอาอันนี้ไปซ่อนแล้ว ดูที่ทำอะไร
ลองเบอร์ดี้โรบัสต้าสักกระป๋องหน่อยไหมคะรับรองเข้มจัดสะใจกว่าเดิมพร้อมลุยงานลุยธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
ดีเลยน้อง พี่เนี่ยกำลังอยากเติมความเข้มอยู่พอดีงั้นพี่ขอลองชิมสักกระป๋องนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
เอาไหมล่ะ เข้มจัดสะใจจริงๆงั้นจัดมาให้พี่สักลังหนึ่งจะเอาไปเติมความเข้มก่อนเข้าประชุมแก๊ง
ได้เลยค่ะพี่ แล้วตอนนี้นะคะทางเบอร์ดี้ก็มีแคมเปญฉลองครบรอบ 30 ปีด้วยค่ะ แจกแหลกทั่วไทยรวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ หรือว่าจะเป็นทองคำหนัก1 สลึงค่ะ แล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ
ถ้าพาไปแก๊งอื่นคงเหมาหมดแน่ไม่ได้การเว้ย น้องแล้วถ้าพี่อยากจะร่วมสนุกกับแคมเปญนี้ทำยังไง
ง่ายๆเลยค่ะพี่ แค่พี่ add ไลน์ @birdieworld และกรอกรหัสใต้ห่วงสะสมแต้มเพื่อลุ้นหรือแลกรางวัลต่างๆ โดยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Birdie World ได้เลยค่ะ
ร่วมสนุกง่ายๆแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับงั้นพี่ประชุมแก๊งเสร็จแล้วก็ฝากน้องๆจ่ายให้พี่สักหลังที่ท้ายรถนะงานนี้ทองและรถกระบะจะต้องเป็นของพี่อย่างแน่ๆ
จัดไปเลยค่ะพี่ ซึ่งสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ แคมเปญชิงโชค ถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 และแคมเปญแลกแต้มถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2566 เลยค่ะ
ขอบคุณมาก
จัดไปเลยค่ะพี่
โอเค อ้าว อันหนึ่ง
ครับผม
เรื่องดูแลธุรกิจตอนนี้เป็นไงบ้าง
ดีครับออเดอร์ออกเยอะเลยครับ
ดูแลตั้งแต่ที่ไหนบ้างเนี่ย
ตั้งแต่เชียงใหม่ อ้าว
เฮ้ย สรุปแล้วในเมื่อพื้นที่ใครของใครอย่าไปล้ำเส้นถ้ามันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาปัญหามันจะเหนื่อยถึงลูกพี่ใหญ่เรา
วันนี้แหละลูกพี่ ที่ฉันเนี่ยต้องขอสะสางหน่อยกับไอ้แจ๊ด
เฮ้ย
ต้องสะสางเลยเว้ย
มันเรื่องอะไรกันพี่
ในพื้นที่ของข้าเกาลูนมาเก๊า แต่เด็กของเองอ่ะ มาขายกัญชาได้ยังไงวะพื้นที่ของข้านะเว้ย
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะพี่คิดอะไรมากมาย พี่จะเอาไงล่ะ
เฮ้ย เอ็งมันคือเด็กปลายฝนต้นหนาวเว้ย
พี่ข้องใจอะไรฉันมองหน้าฉันแบบนี้
อยากลองดีใช่ไหมวะ
ฉันไม่อยากลองดีหรอกแต่พี่มีอะไรล่ะ
สังฆทาน บ้าไง
ของกูไอ้เหี้ย
กระบอกคู่มาเลย
เฮ้ยมึงอย่าบอกนะว่ามึงจะควงกระบองโชว์อาจารย์อะ
ถูกต้อง
อาจารย์ เพราะการควงกระบองของมันไม่ธรรมดานะเว้ย
จะสักเท่าไหร่เชียวพี่
จัดมา
พอ ฉันเก่งไหมลูกพี่ เฮ้ย มาเลยเว้ย
ฉันก็อยากจะสะสางพี่เหมือนกัน พี่รู้ไหม ตอนนี้หมอนวดของพี่เนี่ยมาทำงานในธุรกิจพื้นที่ขายกัญชาของฉัน มันวุ่นวายไปหมดแล้ว ฉันบอกไว้ก่อนนะถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ยพื้นที่ขายกัญชาของฉันเนี่ยยังมีเด็กของพี่มายืนเกะกะกันอยู่แล้วก็พี่ต้องเจอฉันแน่
เฮ้ย อาจารย์ ยามใดก็แล้วแต่ถ้าอาจารย์มันโมโห มันชักดาบคู่นี้มาแล้วก็ อาจารย์ ดาบอยู่นี่
เมียเคยสั่งเคยสอนไว้
สั่งว่า
ต่อไปนี้ไปจังหวัดไหน อย่าประชันกับใครโดยไร้ปลอก
ดี เฮ้ย
อะไรนั้นแล้วก็
ถึงเวลาแล้วเว้ย สะสางกันดีกว่า
เฮ้ยอาจารย์ลุยเฮ้ยอะไรกันวะ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่
เฮ้ย โอ้ลูกเอ้ยมากังกังกังอะไรตอนนี้ลูก ไม่เห็นเพลงพ่อแล้วก็เปิดตัวเจ้าพ่อเดินสโลออกมา มากังกังกังอะไรบ้าบออะไรเนี่ย
ขอโทษครับคุณพ่อ
ฮะใครพ่อมึงมึงกับยายมัน
คนรับใช้ค่ะ
ก็เป็นยายมันไงให้มาดูแลลูกกูเสือกพากันไปเล่น TikTok
พูดแทนคุณหนูค่ะ
นี่ลูกฟังพ่อนะวันนี้พ่อจะมาประชุมกับพวกลูกน้องพ่อเนี่ยมันแตกคอกันอยู่มันเรื่องคอขาดบาดตายเพราะฉะนั้นหนูหยุดเล่นสักพักก่อนเดี๋ยวพ่อประชุมงานเสร็จแล้วหนูอยากเล่นอะไรก็เล่นไปเข้าใจไหม กังมานี่ยืนนี่
ใหญ่
ไอ้หนานเปรี้ยว
เฮ้ย
กูให้มึงดูแลกัน ปล่อยให้ลูกน้องมาทะเลาะมากัดกันเองเร็วสามบัดซบไอ้ เปรี้ยว ดูหนาว ไอ้ อะไรกูเห็นมึงนะ กูเห็นอยู่
โอ้ที่ลูกพี่
อย่าไปทำเขาเอกราชสุวรรณภูมิ
เพื่อนยุเพื่อนยุ
นี่เอกราชเลยเหรอกูมองดูเป็นภาพภูมิเพชรพังงาเลยนะเนี่ย ไอ้เก้า มึงกล้าต่อยกูเหรอ
ฉันขอโทษพี่
กูรู้ว่าตอนเนี้ยมึงกำลังแรง แต่มึงต้องดูบ้างสิว่าใครผลักดันมึงขึ้นมาโต
ฉันผิดไปแล้ว
ฮะไอ้เก้า แล้วมึงไอ้กาม ไอ้เกียง
เกียงเกียง
มึงไปทะเลาะอะไรกันแบ่งพื้นที่กันไปแล้วนี่แบ่งแยกให้แล้วนี่กูนึกอยู่แล้วว่าแบ่งให้มึงดูแลมึงต้องทะเลาะกันกูถึงแยกให้มึงไปดูแต่มึงก็ล้ำเส้นกันเองทำไมต้องล้ำเส้น
สวัสดี FC ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดตะกร้าขวามือด้วยนะคะ
ถ้าใครล้ำเส้นเดินไปกดตะกร้า แล้วก็ช็อปของอะไรลูก ถูกไอ้โอ้ยเล่นอะไรกันล่ะลูกพ่อโมโหอยู่เนี่ยเดี๋ยวลูกน้องมันก็ไม่กลัวสิเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะคุณพ่อ
ใครพ่อมึงไม่ต้องพูด
ลูกพี่
ใครเริ่มก่อน
ไอ้เก้า พื้นที่ของฉัน แต่เด็กของมันมาขายกัญชาได้ยังไง ฉันยอมไม่ได้
พวกเรามันอิสระอยู่แล้วจะขายอะไรก็ได้พวกเรามาเฟีย
แต่ว่ามันคือพื้นที่ของฉันลูกพี่
พวกแกไม่ต้องพูดแล้วกินข้าวหม้อเดียวกันแล้วมาทะเลาะกันเองแบบเนี้ยกฎของเราคืออะไร ฆ่าให้ตาย
อ๋อมีงานฝังลูกนิมิตที่ไหนคะ
ฆ่าตายแล้วกูจะฝังพวกมึงไปกับลูกนิมิตงานวัด
อ๋อ นมัสการหลวงพ่อเลยค่ะ
เฮ้ยพ่อมึงสิ อะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฉันประชุมอยู่เนี่ย หยุดซะก่อนที่ลูกเข้าใจไหมเดี๋ยวพ่ออบรมลูกน้องก่อน เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคุณพ่อ
เรียกกูพ่อจังเลย ที่บ้านมีกระจกไหมเนี่ย
ทำไมคะ
กูส่องดูตัวเองบ้างเปล่า
เนี่ยหน้าเหมือนกันเลย
โอ้โห พูดมาได้เฮ้ย ต่อไปนี้ห้ามทะเลาะกันเด็ดขาดเข้าใจไหม
ครับลูกพี่
ถ้ารู้ว่าทะเลาะกันอีกแล้วก็ฉันจะ
กัง อยากให้น้องกัง
สับให้เลย
กังทั้งแก๊งแก๊ง
นะ
ต่อห้ามทะเลาะกัน
ลูกพี่ ฉันขอโทษจริงๆ
แกละหลายครั้งหลายคราแล้วชอบหาเรื่องหาราวแกก็เหมือนกันอ่ะฮะยอมคนไม่ได้หรือไงฮะ รู้ว่ามันเป็นงี้มึงก็ยอมมันบ้างสิ
ที่ไหนกัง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 
ทำไมอย่างเงี้ย
อาที่ไหนกัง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 
มีอะไรดีขึ้นมา เรา พ่อเดียวกันอยู่ถึงไหนอายถึงนั้นฮะอายเขาไหม
แต่ที่ไหนกัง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 
แล้ว
ที่ไหน
มันไม่ไหวลูกพ่อกำลังจะบิ้วอารมณ์เนี่ยกำลังจะจัดการพวกมันอยู่แล้วมายืนกองกองแกงแกงกังกังอยู่เนี่ยเอางี้แล้วกันหนูจะให้พ่อทำอะไรหนูบอกมาดิมันจะได้สบายใจหนูพ่อด่าลูกน้องเสร็จจะได้พากันกลับบ้าน
FC บอกว่าอยากเห็นทั้งแก๊งเต้นเพลงกังกังกังค่ะ
ฮะนี่อะไรเนี่ย
คุณหนูผมว่ามันจะมากเกินไปแล้วนะ ผมเป็นมาเฟียมาทั้งชีวิตผมมาเต้นอะไรกัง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 แล้วกังกังอะไรก็ไม่รู้
ต่อให้เป็นเจ้านายเป็นเจ้าพ่อให้มาเต้นกังกังฉันก็ไม่ไหวนะนาย
คนฟังตั้งนานแล้ว ไอ้อาก็กัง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 อยู่นั่นแหละกังอะไรกันวะ กังอะไร มึงไม่ต้องพูดแล้ว กูเล่นเป็นนะ
เป็นห่วงพี่ไงกลัวพี่เล่นผิด
เป็นห่วงกูว่า
แล้วก็ไม่
ไอ้เคียพากูหลอนไปด้วย กูก็มุ่งจะเล่นมุ่ง
เอาละพอแล้วไม่ต้องกุ้งต้องกังต้องอะไรแล้วลูกสาวฉันอยากให้พวกแกมาร่วมเต้นเพลงกังกังของเขาด้วย
ฮะ
FC ของเขากำลังดูอยู่ตอนนี้กี่คนแล้ว
17 คนแล้วค่ะ
โอ้เบียดเมทาเลยเนี่ย
คนดูจะคุ้มไหมของขวัญได้อะไรมาบ้าง
ดอกไม้ค่ะ
ได้ดอกไม้ดอกกุหลาบค่ะ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบได้มา 4 ดอกแล้ว
แล้วของเธอได้ดอกอะไร
ดอกทองทองทองค่ะ
มายืนเรียงแถว
ฉันให้พี่แค่ครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียวขอฉันขอครั้งเดียว
เสียภาพพจน์มาเฟีย
ลูกพี่
เบังลูก
มันจะสีเหลี่ยมของฉันเอานะ
เฮ้ย ทำเพื่อฉันไม่ได้ได้ไงวะ ไป
มา
ลูกพอแล้ว พอลูกจ๋าลูกจ๋า พอลูก อ่ะเอาเสื้อไปใครจะเป็นหัวหน้าก็เป็น เอาเถอะยกให้เอาเถอะ
พี่เหมือนเดิมดีกว่าลำพังกูเล่นกับลูกที่บ้านก็เหนื่อยแล้ว
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยาก ใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ